สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่ตามหาตัวเราเตอร์ใส่ซิมย้ำนะครับเราเตอร์ใส่ซิมแบบ 4G ธรรมดานะครับผมที่ราคาประหยัดนะครับพันต้นๆนะครับไม่เกิน 1,500 บาทนั่นเองครับเอาไว้ดูกล้องวงจรปิด เอาไว้ต่อในส่วนของมือถือ เอาไว้เข้า YouTube Facebook TikTok นะครับผมจะเหมาะสำหรับเพื่อนๆสายคอนเทนต์นะครับดูหนังฟังเพลงเป็นหลักครับแต่ถ้าเกิดเอาไปเล่นเกมนะครับในส่วนของตัวค่าปิงเองก็ตามในส่วนของความเร็วนะครับค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองครับทำให้เราเล่นเกมไม่ค่อยดีอาจจะลงจะแหลกได้ดาวน์โหลดช้านั่นเองครับในส่วนของตัวสเปค 4G แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเอาตัวเราเตอร์ตัวนี้เอาไปต่อในส่วนของตัวมือถือคอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กหรือว่าจะเอาไว้ในส่วนของตัวรถยนต์รถบัสรถทัวร์ต่างๆครับผมเอาไปต่อในส่วนของตัว พวก power bank ได้นะครับเพราะกินไฟน้อยจากพวก USB แปลงเป็น DC ต่างๆครับสามารถอะแดปเตอร์ได้ง่ายนั่นเองครับผมเอาไปใช้งานนะครับในส่วนของตัวกล้องวงจรปิดนั่นเองครับผมตัวนี้ครับก็สามารถที่จะต่อดูได้แบบปกติเลยนะครับแต่ไม่เหมาะสำหรับเกมอย่างที่บอกเลยนะครับในส่วนของแต่ละสเปคครับมีทั้งหมด3ค่ายวันนี้ผมจะเอามาแนะนำนะครับ3รุ่นฮิตปี 2025 นั่นเองครับปีหน้าก็ยังเป็น 3 รุ่นนี้อยู่ดีนะครับในส่วนของรุ่นแรกนะครับก็คือตัว TP-Link MR100 นั่นเองครับเหมาะสำหรับสายคอนเทนต์นะครับต่อกล้องวงจรปิดนะครับผมตัวนี้สามารถใช้งานได้นั่นเองครับผมในส่วนของตัว N300 นะครับตัวนี้หมายความว่าในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับรองรับคือ300 เมกนะแต่ไม่ใช่หมายความว่า 4G จะวิ่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่นะเพื่อนๆบางท่านอาจจะเข้าใจผิดกันได้นะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่จะเอาไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์เล่นเกมตัวนี้นะครับไม่ค่อยดีเล่นเกมนะครับปิงอาจจะสูงเน็ตอาจจะช้านั่นเองครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับผมรองรับ 4G นะครับความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่150 เมกะบิต per sec นั่นเองครับผมตัวนี้ความเร็วสูงสุดนะย้ำนะความเร็วสูงสุดที่เราอยู่ในจุดที่ 4G นะครับถึง 100% นะถึง 100% นะครับผมแล้วแต่หน้างานจะเกิดมีมุมอับสัญญาณ drop นะครับแน่นอนเพื่อนๆตัวนี้นะครับรองรับในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับผม32 อุปกรณ์นะครับต่อพร้อมกันนั่นเองครับแต่ก็จะแชร์กันด้วยนะในส่วนของอินเทอร์เน็ต 4G ยิ่งแชร์เยอะยิ่งช้านั่นเองครับมี2เสานะครับตัวรับ 4G นะครับผมอยู่ที่ด้านนอกนะครับตามรูปเลยนะครับในส่วนของตัวพอร์ตสาย LAN WAN นะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะต่อในส่วนของตัวเราเตอร์กระจายสัญญาณเสริมอีก1จุดได้และที่สำคัญตัวนี้นะครับต่อในส่วนของตัวสายแลนนะครับ 10/100 เข้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้นั่นเองครับผมตัวนี้มีทั้งหมด2พอร์ตนั่นเองครับเป็น WAN เอาไว้ต่อตัวเราเตอร์1พอร์ตนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายเลย 2D Tag AIS นะครับในส่วนของตัว NT Mobile นั่นเองครับเสียบซิมนะครับแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์ใช้งานได้เลยครับจะไม่มีปุ่มเปิดปิดตัวเราเตอร์นะครับพอเสียบปลั๊กปุ๊บไฟก็จะเริ่มบูตเลยนะครับตัวนี้นะครับสายแลน2พอร์ตอย่างที่ผมบอกเลยนะครับปล่อย Wi-Fi นะครับผมเอาไว้ไปต่อกล้องวงจรปิดรวมอย่างเงี้ยได้นะครับโดยปกติเลยครับพวก CCTV ต่างๆรองรับอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปรุ่นที่2นะครับในส่วนของรุ่นที่2คือตัว D-Link กันบ้างนะครับสำหรับตัว D-Link DWR-M905 นั่นเองครับตัวนี้สเปคเดียวกันเป๊ะเลยนะครับผมในส่วนของตัว N300 คือ Wi-Fi นะอย่าเข้าใจผิดอย่างที่ผมบอกนะครับตัว Wi-Fi รองรับนะครับมาตรฐานนะครับ N300 Megabit per sec นะครับในส่วนของตัว 4G 3G LTE ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเสา 4G 2 ต้นเสาส่ง Wi-Fi 2 ต้นนะครับผมก็จะทำให้ส่ง Wi-Fi ได้ดีกว่านะครับในส่วนของตัว MR100 นั่นเองครับรุ่นนี้นะส่ง Wi-Fi นะครับอาจจะไกลกว่านั่นเองเพราะว่าเสาอยู่ด้านนอกแต่ถ้าเกิดตัว MR100 เมื่อกี้นะครับ MR100 มี 2 เสา 4G นะครับผมตัว MR100 ตัวนี้จะไม่มีเสาส่งด้านนอกจะเป็น built-in นั่นเองครับผมก็ลองดูเทียบกันได้นะครับผมเพื่อนๆรองรับอุปกรณ์นะครับ 4G คือแชร์ได้สูงสุด 32 device สเปคเท่ากันเลยนะครับ Wi-Fi นะครับตัวนี้นะครับผม 4G เนี่ยในส่วนของตัวค่า 4G คือ 150 เมกะบิตเหมือนกันนะครับสเปคมันเท่ากันเลยเพื่อนไม่หนีกันครับผมในส่วนของตัวสายแลนนะครับรองรับ WAN 1นะครับแลนออกอีก1นะครับก็สามารถใช้งานได้ต่อในส่วนของตัวเราเตอร์ได้นะครับผมเห็นไหมตัวเราเตอร์นะครับเอาสายแลนอินเทอร์เน็ตจากตัว fiber optic นะครับมาเข้าตัวนี้นะครับออกในส่วนของตัว WAN ตัวนี้ปล่อย Wi-Fi อีก 1 จุดได้ใส่ซิมได้นะครับผมอินเทอร์เน็ตออกเป็นสายแลนได้นั่นเองครับผมแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้งานกันเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้งานจริงนะเพื่อนก็ลองดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับต่างจากตัว MR100 คือเสา Wi-Fi ด้านนอกครับผมก็รวมทั้งในส่วนของตัวเสารับสัญญาณ 4G 3G นะครับด้านนอกกลายเป็น 4 เสานั่นเองครับผมข้อแตกต่างมีเท่านี้เลยนะครับผมตัวนี้ไม่หนีกันนะครับผมในส่วนของอีกแบรนด์หนึ่งบ้างครับผมในส่วนของตัว Tenda นั่นเองครับผมตัว Tenda 4G03 Pro นั่นเองครับผมตัวนี้แต่ถ้าเกิดรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเสาเหมือนกับตัว MR100 ครับเสารับสัญญาณ 4G ด้านนอกครับมาตรฐาน Wi-Fi N300 นะครับมาตรฐานนะแต่ไม่ได้แปลว่าอินเทอร์เน็ตวิ่งถึง300 เมกนะครับผมอย่าลืมนะเพื่อนตัวนี้นะครับเป็นมาตรฐานที่มันทำได้นั่นเองครับรองรับซิมนะครับผมทุกเครือข่ายเหมือนกัน True dtac AIS NT นะครับทั้ง 3 แบรนด์เนี่ย3รุ่นนี้ครับรองรับ NT ด้วยนะใส่ก็เปิดแล้วก็ขึ้นก็ใช้งานได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเปิดปุ๊บมันไม่ขึ้นก็ต้องตั้งค่า MN นะครับแต่ส่วนมากจะขึ้นเลยนะครับอย่าง Tenda เนี่ยขึ้นเลยนะครับ MR100 ขึ้นเลยนะครับในส่วนของตัว 905 นะครับผมตัวนั้นขึ้นเลยนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับผมต่อปลั๊กนะครับเสียบซิมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะเพื่อนๆตัวนี้ไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับตัว M905 ก็ไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับถ้าเกิดตัวถูกจะไม่มีปุ่มเปิดปิดนั่นเองครับผมก็รองรับในส่วนของตัว 4G 150 เมกะบิต per sec เหมือนกันนะครับผมก็ไม่มีเสาส่ง Wi-Fi ด้านนอกครับเป็นแบบ built-in นะครับผมก็เป็นในส่วนของ 4G เสา 4G LTE นั่นเองครับคือ 2 เสาตัวนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมจะเอาไปใช้งานนะครับผมหน้างานจริง ถ้าเกิดเราใช้งานตามบ้านนะตามบ้านทั่วไปไม่ได้บนรถนะครับผมแนะนำในส่วนของตัว D-Link นะใครที่จะไปใช้งานนะครับตามบ้านทั่วไปผมแนะนำตัว D-Link ตัวนี้มากกว่าครับเพราะเสาส่งอยู่ข้างนอกเสาส่ง Wi-Fi นะจะได้ไกลกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปใช้งานบนรถนะบนรถผมแนะนำตัว Tenda มากกว่านะเพื่อนเอาไปใช้งานบนรถนะครับผมรถทัวร์รถตู้รถอะไรเงี้ยเอาไปเสียบกับจุกบุหรี่ในรถยนต์นะครับแปลงเป็น DC 2 โวลต์นะแล้วก็เอาตัวนี้นะครับผมจะเอาไปกางขาหรือว่าจะเอาขาขึ้นอย่างนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นั่นเอง แต่เสาไม่สามารถหมุนออกได้นั่นเองครับตัวนี้นะแต่สามารถกางออกได้นะครับจะ พลิกไปซ้ายพลิกไปด้านหน้าด้านหลังได้นะครับตัวนี้นะเพื่อนๆสามารถหมุนหรือว่าจะ ไปหันไปข้างอะไรเงี้ยได้นะครับผมตัวนี้นะครับในส่วนของตัวเราเตอร์เพราะตัวเราเตอร์ตัว 4G03 Pro ตัวนี้ขนาดมันจะเล็กถือว่าเล็กสุดละในส่วนของตัว 3 แบรนด์นะเพราะว่าเสา 2 เสาแล้วขนาดเล็กครับถ้าเกิดเราไปอะแดปเตอร์ใส่ในส่วนของตัวตู้ที่อยู่ในรถนะครับผมหรืออะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้ดีนั่นเองครับผมสำหรับเพื่อนๆที่หาตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับจะเอาไปใช้งานครับในส่วนของตัวบ้านเองก็ตามบนรถเองก็ตามอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมเอาไปใช้งานกับพวกรถแคมปิ้งรถแบบ ขายคาเฟ่นะครับตามบนดอยบนอะไรเงี้ยที่มีสัญญาณ 4G ถึงนะครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะไปใช้งานได้พวกแคมปิ้งนะครับตัวนี้นะครับเพราะมีขนาดเล็กเพื่อนๆกินไฟน้อยนะครับก็หาตัวอะแดปเตอร์นะอย่างที่ผมบอกเลยอะแดปเตอร์เคเบิลนะครับ USB to DC 12 โวลต์ครับตัวนี้รองรับครับผมตัว 1 แอมป์ 1.5 แอมป์หรือว่า 2 แอมป์ตัวนี้ก็สามารถที่จะเสียบได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากินไฟน้อยเพื่อนก็ลองดูเป็นแนวทางเพื่อนเราใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงสายคอนเทนต์ไม่เหมาะกับเล่นเกมนะครับผมในส่วนของตัวอินเทอร์เน็ตมันจะวิ่งน้อยกว่าพวกรุ่นอื่นๆนั่นเองครับผมก็เป็น 3 แบรนด์ฮิตเลยปี 2025 นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะซื้อเอาไปใช้งานนั่นเองครับผมก็ลองดูนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับสินค้าตัวนี้นะครับทั้ง 3 แบรนด์ตัวนี้นะครับผมเอาไว้นะครับที่ใต้คลิปเลยเพื่อนก็สามารถที่จะไปจิ้มนะครับสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายนะครับ True dtac AIS NT นะครับผมแล้วก็เอาไปเสียบซิมแล้วก็เสียบปลั๊ก ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องไปกดปุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นระบบ auto เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือว่าสนใจสินค้ากดใต้คลิปกันได้เลยนะครับ